สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้ไปดูงานใหม่ของนางเอกมากกี้ราศีที่แค่ชื่อเรื่องก็ชวนโรแมนติกแล้วล่ะค่ะ กับละครบุษบาเร่ฝัน ที่งานนี้กลับมาร่วมงานกับผู้จัดพี่ต้นณัฐนนท์ชนลำพี แค่ fitting วันแรกบรรยากาศก็อบอุ่นสไตล์คนคุ้นเคยแล้วค่ะ
ต้องนับว่าเป็นละครโรแมนติกคอมเมดี้ปนแฟนตาซีเล็กๆ จากค่ายชลลัมพีที่น่าจับตามองค่ะสำหรับบุษบาเร่ฝันงานนี้ได้สาวสวยเสียงงุ้งยิงมากกี้ราศีมาประกบสองพระเอกหนุ่มหล่อชาคริตแย้มนาม ซึ่งวันนี้ติดภารกิจสำคัญกับหนุ่มไม้วริศชายหนุ่มมาดเซอร์จบเกษตรที่รักการปลูกและดูแลต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจท้าทายสุดๆ ก็ตรงที่ซุยนางเอกของเรื่องคนนี้ มีอันต้องสับร่างเปลี่ยนบุคลิกเป็นผู้หญิงสวยต่าง character กันอีกถึง 3 คน ไม่ว่าจะเป็นโรสสาว working woman มะลิโคชแวนด้าสาวเปรี้ยวเฉียวจ้าจ๋าพริมรตา และกอย่าเรียบร้อยแนวคุณหนู พลอยภัทรากร เห็นความสวยของแต่ละคนแล้วก็เหมือนได้เห็นสวนดอกไม้บานสะพรั่งตั้งแต่วัน fitting บอกเลยว่าพี่คริสพลาดนะคะ
พี่ชาคริตซึ่งสาวๆทุกคนอยากจะให้พี่คริสมามาก
ใช่ครับ
<laughs> ในเรื่องเนี่ยเราจะอยู่กับเขาแต่ว่ารำคาญเขาพอไปทำงานก็เห็นแบบบอสที่แบบว่า ดู charming ดูดีแบบว่าโอ๊ยอยากได้บอสเป็นแฟนจังเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
คือนางเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่พอใจในตัวเอง อยากได้อยากมีแบบว่า เห็นคนนี้สวยคนนี้เป็นอย่างนี้ชีวิตเขาต้องดีแน่ๆเลย ผมก็จะเป็นคนที่คอยอบรมเขาให้รู้จักพอเพียงอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีนี่แหละดีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่พอใจผม
ก็มีเล่นเป็นตัวนี้แล้วก็มีเล่นอีกเป็น3 character ค่ะ
มีพระเอกสองคนนะ
จะได้คู่กับใครไม่บอกนะคะจูจู
กรี๊ดสนั่นลั่นมาลีนนท์กันตั้งแต่เช้าเมื่อพระเอกเจมส์จีรายุมาแจกลายเซ็น photobook เล่มที่ 2 เจมส์จิ Up Close and Personal in Japan ที่เจ้าตัวบินตรงไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่น 5 วันเต็มๆ โดยได้ช่างภาพระดับฮอลลีวูดไมเคิลชิวาสมาถ่ายทอดตัวตนของหนุ่มเจมส์ในแบบที่แฟนคลับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Channel 3 Store ช่อง 3 อาคารมาลีนนท์ค่ะ
ก็ฝากนะครับ photobook เล่มนี้ครับเป็น photobook เล่มที่ 2 แล้วครับก็ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมาครับสามารถซื้อได้ที่ Channel 3 Store ครับชั้น G อาคารมาลีนนท์ครับ
และอีกหนึ่งข่าวสุดฟินที่พระเอกเจมส์จิรายุภูมิใจนำเสนอความหล่อของพระเอกหนุ่มทั้ง 12 คนกับโมเมนต์น่าประทับใจ บนเวทีหล่อมากๆคอนเสิร์ตในรูปแบบ DVD Box Set และ photobook ให้แฟนๆ ได้ไปไล่ล่ามาเป็นเจ้าของในวันที่ 6 เมษายนที่ร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศค่ะ
ก็สำหรับใครที่พลาดนะครับหรือว่าใครที่ดูแล้วยังติดใจ แล้วอยากดูอีกเนี่ยก็ยังสามารถ นำเก็บไปซื้อได้ครับ เป็นภาพบรรยากาศข้างใน ตอนที่เราซ้อมด้วย แล้วก็มีตอนที่อยู่บนเวทีด้วยอยู่ในบนคอนเสิร์ตครับก็เรียกว่าความประทับใจทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้ที่เดียวที่นี่ที่เดียวเลยครับแล้วก็มีทั้ง 12 คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมต่างๆของเขาเนี่ยสวยมากครับ
เตรียมต่อมฮาไว้ให้ดีกับสุดยอดซุปเปอร์สตาร์เดี่ยวไมโครโฟนตัวพ่อลัสเซล พีเตอร์สที่กลับมาทำให้แฟนๆ ชาวไทยขำจนท้องแข็งด้วยมุกที่สดใหม่สุดทันสมัยใน Almost Famous Tour ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ทำงาน โทรศัพท์มือถือการออกเดทและคุณลุงของเขา ด้วยลีลาการเล่าไหวพริบที่ไร้เทียมทาน รับรองว่าขำน้ำตาเล็ดก็งาน นี้
Now, I don't want you to hold back. I want you to tell the audience why they should come to your show for those who haven't got the tickets yet.
Well, you should definitely come because it's not like I'm here all the time. This act is not online. This is all new material. And it's been 3 years. I miss you guys. We've got some seats to fill, and I need your asses in them.
พบกับเขาได้วันที่ 4 เมษายนนี้ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์บัตรซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ซื้อบัตรกันตอนนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ซื้อเนี่ยเร็วๆเลยเพราะว่าบัตรอาจจะหมดก่อน
พวกเราจะแย่งซื้อกัน
ใช่
ถูกอกถูกใจคอละครเวทีเป็นที่สุดกับความฟินในเวอร์ชันภาษาไทยของละครบรอดเวย์สุดคลาสสิก The Sound of Music มนต์รักเพลงสวรรค์ ปรบมือรัวๆให้ผู้จัดพี่ดาวพอฤทัยไปเลยค่ะกับละครเรื่องแรกและผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนา ที่สานฝันให้คนไทยได้ดูกันหลังจากที่ The Sound of Music ได้ตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคนทั้งโลกมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ เมื่อคืนนี้กับรอบกาล่าก็แสนจะอบอุ่นคับคั่งไปด้วยพลังแรงเชียร์จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิง ที่นั่งชื่นชมกันจนหยดสุดท้ายบนเวที หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเพลงเพราะสุดๆ เสื้อผ้าสวยงาม ผู้การฟอนทรัพชายชัตโยโดมหิรัญยธิติ และทีมนักแสดงก็เล่นได้ไร้ที่ติ ใครไม่อยากเอาความฟินแบบนี้ไปที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ศูนย์การค้าเอสพลานาด 2-26 เมษายนนี้ได้เลยค่ะ
ก็สนุกแล้วก็ได้ความประทับใจกลับไป แล้วก็ที่สำคัญคือได้หวนรำลึกไปถึงตอนที่เขาได้เคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Sound Music แต่ว่าให้อารมณ์ที่ต่างกัน
ส่วนไฮไลท์เด็ดของตลาดนัดดาราช่อง 3 คราวนี้ก็หนีไม่พ้นบูธของซีรีส์เลือดมังกรที่มีทีมนักแสดงอย่างหญิงรัฐา ตีวิวิทย์เจี๊ยบปวีนาและอีกมากมาย มาขายเสื้อประจำซีรีส์โดยมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อเสื้อแถมปฏิทินจีนช่อง 3 พร้อมรอยยิ้มใส ๆ ให้แฟน ๆ ได้ถ่ายรูปเซลฟี่ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังรัวชัตเตอร์ได้ไม่ยั้งเลยค่ะ
บรรยากาศในวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าร้อนมาก แต่นอกเหนือจากความร้อนเนี่ยพี่ๆน้องๆให้การตอบรับที่ดีมากครับ มาซื้อเสื้อมาถ่ายรูปกันน่ารักมากๆเลยครับ
พรุ่งนี้ก็มีค่ะ พรุ่งนี้มีอีกค่ะ ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกท่านนะคะ มาอุดหนุนกันมาทำบุญร่วมกันค่ะ
และพรุ่งนี้ตลาดนัดดาราก็ยังมีเสื้อยืดที่ระลึกเลือดมังกรมาจำหน่ายกันอีก1วันในราคา 200 บาท รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ก็จะนำไปมอบให้แก่ศูนย์พิทักษ์เด็กจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมห้ามพลาดเด็ดขาดมากระทบไหล่พ่อค้าแม่ค้าดาราคนดังกันได้วันสุดท้ายที่ตลาดนัดดาราอาคารมาลีนนท์ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง รับรองว่าได้ของดีถูกใจแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ไปฟินกันต่อกับละครลมซ่อนรักนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากทยาและเครื่องประดับจากเซฟานิชอ วันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ